ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment โอ อาร์ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ วันนี้เรานะคะมาอยู่กันที่จังหวัดที่เขาโปรโมทว่า อะไรอะไรก็ดีดีที่ศรีสะเกษถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ
อะไรอะไรก็ดีดีที่ศรีสะเกษค่ะ
เราทั้งสามคนต้องไปพิสูจน์
ฮะ แต่เราอยู่กันสองคนนะคะ
อ่ะ อ้าวไปไหนอะลักกี้หายไปไหนอะ
เขาไม่ได้มาเพราะว่าเขาติดธุระ
เอาเป็นว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ผามออีแดง
ผามออีแดงใช่เพราะว่าหนูกำลังจะบอกพี่พึ่งว่า อะไรอะไรก็ดีดีที่ศรีสะเกษเนี่ยเรามาเริ่มกันที่จุดนี้ไหมคะ เพราะว่าอะไรนะคะพี่พึ่ง
อืม พี่จะบอกว่าที่มันดีก็เพราะว่า
อือหือ
เราเนี่ยนะจะมาหน้าฝน
อือหือ
จะหน้าจะหน้าหนาว
อือหือ
เราก็ย่อมเจอทะเลหมอกอ่าเพราะที่นี่เนี่ยนะเราไม่ต้องรอ
อืม อือหือ
เราไม่ต้องรอหมอกเลยหมอกมันมาให้เห็นเห็น
อ
อ่าบรรยากาศดีมากเราไปชมกันเลยดีไหม
ื ม อื ม แต่ที่แน่ๆเราต้องได้เห็นวิวแน่ๆเพราะตรงนี้เป็นจุดชมวิวใช่ไหมคะ
อืม
งั้นเราไปดูไหมคะ
ใช่
ผามออีแดงนะคะ เป็นจุดชมทัศนียภาพแบบมุมกว้างที่สวยงาม อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตลอดแนวหน้าผาสูงชันบริเวณนี้ คือพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ นอกจากจะมาชมทะเลหมอกในช่วงเช้ากันแล้วนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็จะมีฝูงค้างคาวบินออกมาหากินอีกด้วยล่ะค่ะ
อืมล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 ม
บรรยากาศ
โอ้
นี่
ย
รู้สึกว่าสบายมากๆเลยเนี่ยเออ
ใช่ค่ะพี่พึ่งโหตั้งแต่เดินมาเนี่ยนะคะคือได้ทั้งลมแล้วก็ได้ทั้งเห็นวิวที่แบบ
อืม
กว้างมากเลยอะค่ะพี่พึ่งขา
นี่หวานพี่ว่าเนี่ยนะเวลาเรามาที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่เจอทะเลหมอกหรือไม่เห็นแบบที่ในสิ่งที่เราอยากจะเห็นน่ะคือเราตั้งใจจะมาชมทะเลหมอกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ อืม
แต่เนี้ยเราได้มาชมบรรยากาศและเห็นทัศนียภาพแบบนี้นะสุดลูกหูลูกตาก็คุ้มค่าแล้ว
ค่ะ
โอ้ยจะบอกให้ว่ามันคิดถึงนะ เคยมาเมื่อประมาณแบบ เออเกือบสิบปีที่แล้วอะเออได้ขึ้นไปข้างบน
อืม
เนี่ย พอตรงนี้มันเห็นชัดมากเลยอะ
เนี่ยค่ะพี่พึ่งที่เห็นไกลๆนั่นใช่ไหมคะที่เป็นปราสาทพระวิหาร
เออ ใช่ใช่เอามาดูเลยนี่ยามี่
ค่ะ
บันไดนี้เนี่ยนะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้
อือฮึ
เออแต่ว่าทางลงเนี่ยที่ที่เขาทำไปเนี่ยเพื่อที่จะไปชมภาพสลักนูนตามอืม
ค่ะ อื ม
แล้วก็สวยงามมาก
อืม
เลยอยากจะให้น้องลงไปชม
โอเคได้เลยค่ะพี่
นี่
ภาพสลักนูนต่ำบนหน้าผาหินทรายนี้นะคะ เป็นรูปบุรุษสตรีอยู่ในท่านั่งเรียงกันสามองค์ค่ะ ตรงกลางคือรูปบุรุษ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาเป็นรูปสตรีนะคะ ภาพสลักโบราณนี้มีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี เก่าแก่กว่าปราสาทพระวิหารอีกละค่ะ บางท่านจึงเชื่อว่ารูปบุรุษที่สลักนี้อาจเป็นตัวแทนกษัตริย์ขอมในสมัยนั้น มาทำพิธีบวงสรวงก่อนสร้างปราสาทพระวิหารค่ะ บริเวณผามออีแดงนะคะ ยังมีโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมมาขอพรให้สมปรารถนาในเรื่องความรัก นั่นก็คือสถูปคู่ค่ะ สถูปคู่สร้างจากหินทราย ตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหลังคาบาทคว่ำ เป็นศิลปะแบบบาปวน มีสัญลักษณ์สิ่งเคารพเพศบุรุษและเพศสตรีอยู่ภายใน สันนิษฐานว่าสถูปคู่นี้ใช้เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ในสมัยนั้นที่ทำสัญลักษณ์นี้ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าแหล่งนี้เป็นที่อยู่ของความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน ดังนั้นถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์จริงๆ ศรีสะเกษก็เป็นเมืองขึ้นอีกเมืองหนึ่ง แล้วก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ประมาณพันกว่าปีครับ ด้วยจริงๆแล้วองค์สถูปคู่นี้เป็นสัญลักษณ์เหมือนคล้ายๆหลักสเวหลักหลัก หลักมุมมองให้หลักทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารมีบันไดประตูทางขึ้นตรง ซึ่งถ้าตัดต้นไม้นี้ออกนะครับลองจินตนาการนะตัดต้นไม้ออกจะมองโล่งเห็นเป็นพื้นที่ลานหิน
อืม
นะครับ แล้วก็จะมองเห็นหลักศิวลึงตั้งอยู่นะครับ
อ
แล้วหลักืศิวลึงอีกตัวหนึ่งจะห่างจากนี้ไปเกือบประมาณสักครึ่งกิโล
ม อืม
มันเป็นบันไดทางขึ้นแล้วทำให้หลักนี้เป็นหลักสเวให้บันไดทางขึ้นของตัวปราสาทพระวิหารช่องประตูนี้ตรงกันหมดเลย
อ
อีกอย่างหนึ่งความเชื่อของคนแต่ก่อนอาจจะใช้ในเรื่องของการ
ืม
ใช้แสงพระอาทิตย์บ้างใช้ดาวบ้างในการ
อืม
เล็งก่อนสร้างปราสาทพระวิหารครับ
อืม
ว่าแล้วอยากจะไปขออะไรเกี่ยวกับความรักอีกหรือเปล่า
อืมของหนูแบบ perfect แล้วพี่พึ่งไม่ต้องขอแล้ว
อืม
นะ
ของพี่พี่ก็คิดว่า แค่นี้ก็พอแล้วล่ะได้แค่มาชม แล้วก็ยังมีอีกตั้งหลายที่ที่เราจะไปเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรา ไปกันต่อเลยเลยดีกว่าเนาะแต่เราขอบคุณพี่เขาก่อน
ใช่ค่ะ
พี่คะ
ครับผม
พี่สวัสดิ์ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะค
ครับ ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ โอ อาร์ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านตรอยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะเป็นที่ทำการกลุ่มปักแส่วเสื้อบ้านตรอยนะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งหนึ่งของแหล่งผลิตผลงานฝีฝีมือนะคะ ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมือง เป็นธานีผ้าสีแส่วนะคะ
แส่ว
แส่ว งงเหมือนกันใช่ไหมคะพี่พึ่งอืม
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะมารู้จักการแส่วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะด้านในนะคะ เป็นผ้าทอเบญจศรีนะคะค่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นผ้าทอเบญจศรีอีกชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งย้อมมาจากไม้มะดันนะคะซึ่งไม้มะดันเนี่ยคือของอำเภอห้วยทับทันนะคะ
อืม
จะเป็นไม้ที่นำไปปิ้งไก่ย่างนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อ พอเราเอาไปใช้นะคะ ก็จะเหลือเศษเปลือกไม้นะคะ แล้วก็เอาเปลือกไม้ที่เหลือเนี่ยค่ะมาย้อมก็เลยกลายเป็น ผ้าทอสีมะดัน อันนี้เป็นผ้าทอสีลำดวนค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ไม้ลำดวนนะคะ จะเป็นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบลำดวนนะคะ ที่เอามาย้อม จะเห็นว่าผ้าจะออกเป็นสีเหลืองนวลสวยงาม
ต้นลำดวนเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบ มีกลิ่นหอม เพราะฉะนั้นถ้าใครได้สวมใส่ก็จะทำให้อายุยืน มีความ สดชื่นตลอดทั้งปี เพราะไม่ทิ้งใบแล้วก็กลิ่นหอมเหมือน ดอกดอกลำดวน
สีดำนี้นะคะก็จะเป็นการย้อมนะคะจากผลมะเกลือค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบของในชุมชนเรานะคะ ซึ่งถามว่าย้อมได้ตลอดไหมไม่ได้ตลอดเพราะว่าผลมะเกลือก็จะออกตามปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เวลา ต้องรอผลมะเกลือออกนะคะ ถึงจะมีการย้อมได้
ศรีสะเกษนิยม ทำผ้าทอสีมะเกลือ ซึ่งเดิมเราเรียกว่าเสื้อเก็บสีมะเกลือ นี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวัฒนาพุทธิชาติ ก็เลยไหนๆเราก็จะสีกันทั้งเมือง <laughs> จะเปลี่ยนเป็นให้เป็นสีคือความเป็นมงคลทั้งเมืองแล้วก็เลยเปลี่ยนจากเสื้อเก็บย้อมมะเกลือเป็นผ้าสีมะเกลือ
ค่ะ
จะเป็นผ้าทอสีกุลานะคะ
ศรีสะเกษนี่อยู่ในกลางทุ่งกุลา ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เราเห็นว่าโอกาสตรงนี้นี่เรามีดินอยู่ดินของทุ่งกุลา ที่เอามาย้อมผ้าแล้วให้สีที่เป็นสีเทานะครับ เดิมเนี่ยเราเรียกว่าผ้าหมักโคลนเพราะเราก็เลยคิดว่าถ้าเอามาย้อมแล้วก็ตั้งชื่อให้มีความไพเราะคือคือสีกุลาสีคือศรีสะเกษนะครับ
อืม
บวกกับ กุลาที่เป็นชื่อทุ่งสีลาวานี่ก็จากการที่ท่านผู้ว่าได้ทำเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟ เราก็นำเอาอัตลักษณ์ของเรื่องดินมามาสร้างมูลค่าเพิ่มบนผืนผ้า เกิดเป็นผ้าสีลาวาอันนี้เป็นในในผ้าทอเบญจศรีสีลาวาเนี่ยเป็นชิ้นแรก
ค่ะ
ที่จังหวัดศรีสะเกษคิดได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดอีกสี่สีพอรวมกันเป็นห้าสีก็เลยตั้งชื่อให้เป็นแบรนด์ของศรีสะเกษก็คือผ้าทอเบญจศรี
ค่ะ พี่เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับเบญจศรีเรียบร้อยแล้วแต่คำว่าแส่วอะ
ค่ะ เออนั่นน่ะสิเรายังไม่
ใช่ไหมเออ
ครับ
คือ
อยู่ในขั้นตอนไหน
คืออะไรมันอยู่ใน
แซวคืออะไร
อะไรยังไง
อาใช่ค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้มีการทอเสร็จแล้วนะคะ จะมีผ่านการย้อมนะคะ แล้วก็เอาผ้ามาตัดเป็นรูปแบบตามที่เราต้องการนะคะ
อืม
ขั้นตอนนี้แหละค่ะจะเป็นการแส่วซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์นะคะ
มีลวดลายกี่แบบแล้วก็ เอ่อวิธีการทำเนี่ยนะคะทำอย่างไรนะคะ
มีลวดลายทั้งโบราณแล้วก็แบบประยุกต์ขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืม
ลายโบราณก็คือเป็นลายที่ใช้ประโยชน์ในการต่อชิ้นผ้าและเก็บชายผ้าไม่ให้หลุดลุ่ยค่ะ ส่วนใหญ่ประยุกต์ก็คือเพิ่มความสวยงามให้ให้ชิ้นงานนะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้คือลายลายดอกรอยค่ะลายลายดอกประจำชื่อของหมู่บ้านนะคะ
ประโยชน์ของการแซวผ้าเนี่ยนะคะ คืออะไรคะ
คือคนโบราณนะคะจะไม่มีจักรนะคะคือต้องใช้การเสียวผ้าให้มันผ้าประกบติดกันเพื่อจะได้สวมใส่ค่ะ
โอ้นี่เสื้อเด็กนะคะแล้วอันนี้ลายเป็นลาย
เสื้อเด็กค่ะเป็น เป็นลายมังกรที่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ค่ะเอาจากลายโบราณมาประยุกต์ขึ้นมาใหม่ให้เป็นตัวมังกรค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ
อ๋อ ค่ะ ลายโบราณที่มาประยุกต์เนี่ยนะคะ
สินค้าค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นมังกรเนี่ยลายโบราณคือลายอะไรคะ
เป็น ลาย ลายตีนตะขาบค่ะ
อ๋อ
ลายตีนตะขาบแล้วก็มาประยุกต์เป็นลายมังกรค่ะ
อ
ค่ะ
ื
ส่วนนี้เป็นลายหางสิงนะคะเก็บ
ม
เก็บชายไม่ให้หลุดลุ่ยค่ะนี่ก็คือลายโบราณเหมือนกันค่ะลายขามดแดงค่ะเป็นการต่อชิ้นผ้าประกบเข้าหากันนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ น้องปักลายมังกรอยู่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยากไหมคะ
อันนี้ก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามีลายทั้งลายโบราณ แล้วก็ลายสมัยใหม่ประยุกต์เข้า เข้าด้วยกันน่ะค่ะ
น้องทำเนี่ยให้ได้ขนาดเนี้ยเนี่ยใช้เวลาแค่ไหน
ถ้า สอง ตัวก็ใช้เวลา สอง วันน่ะค่ะ ตัวละวัน
ใช้เวลาสองวัน
ค่ะ
อืมตัวละวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จองแล้วเหรอคะ
จองแล้วค่ะ
โอ้พี่พึ่งขาดูสิจับตัวไหนก็มีเจ้าของหมดแล้วอ่ะขายได้ทุกตัวเลยแล้วหืมหนูจะได้ใส่ไหมเนี่ย
หืม อืม สู้ของพี่ไม่ได้นะจ๊ะน้องจ๋า
อือหือ
ของพี่เนี่ยนะจ๊ะลวดลายก็โบราณนะจ๊ะ
จ้ะ
แถมยังไม่มีใครจับจองจ้ะ
ได้แล้วเหรอ
กระเป๋าพี่ได้แล้วนะจ๊ะหนึ่งชิ้นจ้ะ
โอ้ ไวอ่ะโอ้โห
อ้าว ของแบบนี้จะช้าทำไมล่ะจ๊ะ
งั้นหนูขออยู่ต่อแบบว่ามาฝึกเขาเรียกอะไรนะแสว
เซลค่ะ
อืมเผื่อจะได้ซื้อเป็นของตัวเองสักตัวไงพี่ได้ไหม
อืม มีประโยชน์มากเลยจ้ะทำให้พี่ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะพี่อีก สามสี่ปีค่อยมาเจอกันนะคะน่าจะเสร็จสักตัวหนึ่ง
โอ้คัน โอ้ได้ตอนแก่เลยเหรอจ๊ะ
นะคะพี่
โอ้โห แหม <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โปรแกรมเที่ยวละไมวันนี้นะคะ เราตามมาพิสูจน์คำว่าอะไรก็ดีดีที่ศรีสะเกษกันต่อค่ะ จุดหมายต่อไปของเราเป็นพุทธสถานที่อ่านข้อมูลเบื้องต้นแล้ว มีอะไรอะไรน่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ศึกษาตำนานเกี่ยวกับพญานาคไม่ควรพลาดนะคะ ถึงพอดีเลย วัดศรีมงคลรัตนารามค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่มาที่ไปของวัดนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามตั้งอยู่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
และต้นเดิมทีก็โดยพระเดชพระคุณพระครูวิจิตรวินัยคุณ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เป็นลูกหลานที่หมู่บ้านหมู่บ้านตำบลโคกจานเนี่ยนะครับท่านได้ไปบวชกับหลวงปู่ศรีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดของท่าน
อืม
โดยการเริ่มต้นโดยการบริจาคที่ดินของโยมพ่อ ก็คือหลวงพ่อคุณพ่อหวยคุณแม่สมัยเพ็งพันธ์
ค่ะ
ได้มอบที่ดินให้จำนวนสิบสองไร่
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยพัฒนาจากผืนนาที่มีน้ำท่วมนะครับท่านต้องการที่จะให้เป็นแหล่งในการเผยแพร่ธรรมะได้ไปเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนอกจากนั้นก็ท่านพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับทางด้านตรงต้นไม้ทางด้านของศิลปวัฒนธรรมรวมทั้งความเชื่อทางด้านของพุทธศาสนานะครับส่วนใหญ่แล้วคนมาที่นี่นะครับมีอยู่ห้าส่วนที่ที่ไม่ควรจะพลาดในการที่จะมา
ค่ะ
มากราบไหว้ที่วัดแห่งนี้ และแล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่ไฮไลท์ของวังนาคาธิบดี
อืม
ซึ่งถือว่าแต่ละท่านที่มามีความตั้งใจที่จะมากราบไหว้องค์นาคาธิบดีทั้งเก้าองค์การนี้เรียนเชิญครับ
ค่ะ
ถ้ำนาคาธิบดีศรีมงคล หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพญานาคนี้นะคะ ช่างวิจิตรงดงามสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ แทบไม่น่าเชื่อว่าจะออกแบบตกแต่งหินงอกหินย้อย ให้เสมือนอยู่ในโถงถ้ำใต้บาดาล ที่มีพญานาคราชคอยดูแลปกป้อง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่จริงๆ เหมือนในสมัยพุทธกาลเลยล่ะค่ะ ดูมีมนต์ขลังน่าเกรงขาม และรู้สึกได้ถึงพลังศรัทธาอันแรงกล้าเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โฮ พี่พึ่งขาวันนี้นะหวันอิ่มเอมใจมากเลยโอ้โฮ
อืม
โดยเฉพาะในถ้ำนาคาธิบดีเนี่ยคือสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะพี่พึ่ง
โอ้โหใช่ว่าหวานเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบนี้
อืม
พี่มีความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็ฝีมือทางด้านสถาปัตยกรรมได้อย่างน่าทึ่งมากๆเลยอะอ้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โฮ อย่างเงี้ยแหละ เขาถึงได้บอกว่าอะไรนะ อะไรอะไรก็ดีดีที่ศรีสะเกษ
อะไรก็ดีที่
ตอนเนี้ยเชื่อแล้ว
อืม
แล้วก็อยากเที่ยวต่อแล้วด้วย
อ่ะ อุ๊ยพี่เชื่อตั้งแต่แรกอ้อแต่ว่าพอก่อนเพราะว่าเราเนี่ยนะแบ่งไว้ไปคราวหน้าบ้าง
อือฮึ ทำไมอะ อ๋อ
ดีป่ะอ๋อ แล้วก็สงสารลักกี้มา
เผื่อลักกี้ได้มาด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ไหมไม่ไม่สงสารเพื่อนเหรอคะ
อืม ส่งรูปไปให้ยั่วโมโห เอ๊ย ยั่วน้ำลาย ยั่วน้ำลาย
ป่านนี้เนี่ยนะอิจฉาตาร้อนกันละ
ใช่ๆ
เอ
โอเคค่ะ
อเนาะ เออพี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยนะไปชมโอท็อป
ค่ะ
อ๋อไปชมด้วยซื้อด้วยเนาะอุดหนุนชาวบ้านเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
อ๋อเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายภาพนะคะของรายการเพราะเวลาของรายการเนี่ยหมดพอดีเลยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายภาพตอนที่เราไปชมโอท็อป
อือฮึ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดลงแล้วค่ะน้ำผึ้งกับยัมมี่นะคะก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอ้าวพูดสักหน่อย
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อื มสั้นมากสวัสดีค่ะไป
<laughs>
ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์